สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้แม่หมูจะพามาติดตามและชนะทาง โค้งสุดท้ายพ่อช่างคมนะคะงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ 51 เข้าตรงๆนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้มาฟังน้ำกัน พอสร้างเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เพิ่นจะฟันดีบ่หรือว่าจังใดนะคะคุณผู้ชม มาหอดหนางานเลยนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้ เอา เฮ็ดหยังบัดนี่
แบบเขาที่แตกเขาบ่รอบคอบเนาะ
เทแบบบ่
ที่ขั้นสุด
เทขั้นขึ้นอีก
จำบท
โอ้
ย่านบ่อยู่ดิ
ยันดินบ่อยู่
ฟ้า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 
บอกให้เราเอ่อนนี้มาบรรรุ่น
อ่ะสวัสดีครับพ่อสัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนะครับทีมงานสร้างกัน
เฮ็ดงานไวเนาะ
ใกล้จะแล้วแล้ว
ใกล้จะแล้วแล้ว
เออ
เฮ็ดถึงเดือนบ่พอแล้วเนี่ย
อืม
10มื้อนี้วันที่ใดที่10
วันที่10
ทางหลังน้ำบ่เฮ็ดทางหลังน้ำบ่
แต่แค่นี้แหละครับ
โอ้ยแต่แค่นี้
เออ
10มื้อนี่ล่ะนี่
แค่นี้ก็ทางหน้า
อีกประมาณจะมือแล้ว
ก็จีวีคหนึงยังวะ15มื้อ
15
15มื้อ
มาจับเสียมสาบอีก
อ๋อ
โอ้สาพร้อม
ที่ปืนนี่ละ
โอ้
สาพร้อมบ่ครับ
อืม
สาพร้อม
ครับตัวนี้
อ๋อสาบแต่ทางหน้า
ครับตัวนี้สาบท่าน
โอ้จ้ะ
แต่หัวไอ้หัวประตูบ่ได้เฮ็ด
บ่เพิ่นพุ่นเด้บักเหลี่ยมยาบ
เออเพิ่นเอาแบบเร็ว
ๆเอ้ยราคาแสนหมดเนาะ
เออเอานะครับเป็นไงพ่อสัง ฝันดีบ่ไกลมือมันเลยเด้
ไอ้มือก้อนมือก้อนมือก้อน
เออจังไดคือว่ามือก่อน
หมู่อยู่บ้านนั่นน่ะ
เออคนที่บ้าน
ครับผม
คนหูจักกันนี่บ่
ครับผม
อ่า
แกรถเนื้อมาเออ
อ่า
แกรถเนื้อมาให้
ฝันบ่พ่อ
ฝัน
โอ้กะว่าเนี่ย
เออฝันนี่ แกรถเนื้อมา
อืม
ผมซองไปในรถผัดบ่มีเนื้อผัดมีแต่เหล็กอันห้อยเห็นไหม
อ่า
อันเหล็กห้อย
มีแต่เหล็กหอยเนื้อแต่ว่าเนื้อในรถเนื้อบ่มี
เออ
อ่า
บัดนี้ผมไป มันเบิดแล้วสร้างมาท่าน
อ่า
สร้างมาบ่ทันมาท่าน
อืม อืม
ไอ้ รถห้วยมาแม่นรถ สีสมรถสองแถวใหญ่ไหม
จ้ะ
เป็นรถ ขับรถแกเนื้อมา
ครับ
แต่ว่าในรถ
ขายเนื้อล่ะ
รถขายเนื้อ
อืม
ขับรถขายเนื้อมา
มาหาผม
อ่า
ว่าเจียวเนื้อมาให้บัดนี้ คนบัดหุ่มเอาซึบเลือบเบิด
อ่า
ก็เลยบ่ได้
อืม
ว่ามันเป็นไปบ่ได้ผมว่า
เออ
สิบ่จงไว้ให้จักตอนสองตอนได้บ่ว่าซั่น
เออ
เบิดอีหลีว่าซั่น
อืม
ลุงคมว่าซั่นเบิดว่าซั่น
อืม เอา จะได้บ่ล่ะงวดนี้คือฝันจังซั่น
ได้ผมว่าต้องได้ล่ะ
เออ
อ่า
อืม
งวดนี้แฮงมั่นใจก็สู้งวดอีก
งวดนี้มั่นใจก็สู้งวด
ครับผม
โอ้
งวดบางนึงยังบ่มั่นใจเท่างวด
งวดพวกนึงนี่คือ41นี่ท่านผู้ชม
อ่า
41กับ45ช่างคมเพิ่นเน้นอยู่แต่ว่า <coughs> เพิ่นก็ว่า
41กับ 51
41กับ51 45คือเลขวิ่ง
ครับผม
มาตัวเน้นเลย51ตรงๆ
ครับผม
งวดนี้มั่นใจคักเลย
ครับผม
แล้วจำทะเบียนรถแกเนี่ยได้บ่บัดนี้
บ่ครับมันบ่แม่นรถอยู่ในบ้าน
โอ้
มันเป็นรถจากทางอื่น
โอ้ลมเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อเสียงลมเนี่ยเด้อนะครับผม
เป็นรถทางอื่น ค่ะ
ลมบานเฮาลมดีดีช่วงนี้เสียงลมเนี่ย
ฝันก็ฝันแค่นั้นล่ะ
ฝันแค่นี้
ครับผม ถ้าบ่มาโค้งสุดท้ายมาอีก
เอา เนื้อบ่ได้ จังใดล่ะบ่ได้เนื้อ
บ่ได้ ม
ตารถ
ี รถแก่เนื้อมาอยู่มีเหล็กห้อยเนื้อนะห้อยขางอๆงอๆห้อยเต็มรถ
หมู่ขับมาคนหูจักกัน
คนรู้จักกันครับ
คนอยู่ในบ้าน
ครับ
ขับรถขนเนื้อ
ครับ
แต่ว่าเนื้อเพิ่นบ่มี
บ่มี
บ่เหลือเขาขายหมดแล้ว
บ่เหลือ เอามาให้ซื่อๆ
เอาพูดนั่นเพิ่นอายุเท่าไหร่
เอามาให้แต่ว่าเบิ่งบ่มีเนื้อ
เออเนื้อเขาเจ้าเอาเบิดบาด
โอ
คน้ไปหุ้มเอาเบิด โอ้ในฝันมันสิจำได้บ่
เอาผู้ที่เพิ่นขับผู้ที่เพิ่นมาให้นี่เพิ่นอายุเท่าไหร่
จักแหล้วครับผมก็ แนวบ่ค่อยอันนี้เรื่องกันรู้แต่ว่าคนอยู่ในบ้าน
โอ้แต่คนอยู่ในบ้าน
ฮู้แต่เป็นเพื่อนกัน
ครับผม
ก็เลยมั่นใจคักมันเนี่ย
ถ้าเป็น
โอ้ มั่นใจ
<laughs> เอา
แม่นว่าบ่ได้ก็ต้องได้
เอาว่าจัง
แต่ ครับผม งวดนี้มีหมู่เขาฝากมาให้ลงนำ
เพิ่นจังไดผู้ใดเพิ่นฝากมาหยัง
หมู่เฮ็ดไอ้หมู่อันนี้นำกันล่ะ
เอาเลขเพื่อน
เลขเพื่อน
เอาเลขเพื่อนพ่อช่างเอาท่านผู้ชม
ครับผม
ให้พ่อช่างเพิ่นเขียนให้นะครับผม
เพิ่นให้มา4คู่
ให้มาสี่คู่
ครับ
อืม
เอาไอ้ของพ่อช่างไอ้ ย้ำให้ FC พ่อแน่นี่ของพ่อช่างนี่
ครับผม
เอาพ่อช่างเดี๋ยวผมจับให้มันจังมือพ่อช่างบังทั้งนี้
อ๋อ
เอา
ก็วิ่ง2กับ3ล่ะครับผม
ครับ ล่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ
วิ่ง2กับ3ผมก็เน้นที่หลัก3จับคู่ก็มี27 28 29
ครับ
37 38 39
ครับ
38 39ตัวผมมัก
ตัวเน้น
ตัวเน้นผม บาดนี้ ที่ผมว่าผมยังอันนี้อยู่ยังมัก ที่ซี่มื้อนั้นว่า29ผมก็ยังมักอยู่29ค่ามันหลุด
หลุด38 39
ครับผม
ตอนนี้ยังเน้นคู่เก่าว่า38 39นี่
คู่เก่าครับ
3ตัว528กับ639
ครับผม
ตอนยังเน้น38 39คือเก่า
ครับผม
เอาพอสร้างมันจะลง เลขเพื่อน
ครับผม
เลขเพื่อน นะครับเลขเพื่อนพอสร้างเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
เดี๋ยวให้พอสร้างเพิ่นเขียนให้เข้าดีบ่ล่ะของเพิ่นพอสร้าง เพิ่นว่าเข้าดีเว้ย
เข้าอยู่เด้ของมัน
เอาลองเบิ่งเนาะ
ครับลองเบิ่ง
ลองเบิ่งได้ FC เด้อซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เบิ่งไว้ก่อน
ซ่อมเบิ่ง
หามันแม่นของเพิ่นงวดหน้างวดนี้แม่นงวดหน้าก็จะได้ ให้เพิ่นเอาน้ำเพิ่นอีก
ครับผม
เนาะพอสร้างเนาะ
แต่มันตรงของผมอยู่หางเดียวนี่
ตรงอยู่คู่นึง
นี่27
ตรง27
ครับ
เอานะครับเดี๋ยวให้พอสร้างเพิ่นเขียนให้ครับผม ชมนะครับผม เพื่อนช่างคม นี่เบ้ย เพื่อนฝากมา นะเป็นเลขเพื่อนฝากมาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
บ่มีเลขวิ่งบ่มีเลขหยังครับ
จับคู่เลยบ่พ่อสั่ง
มีแต่จับคู่เลย
เขียนไอ้วันที่นะพ่อสั่ง
อ๋อ <laughs> ลงน้ำห้วยพุ่นซะ
<laughs>
มาเกี่ยวไว้ใต้ไหมครับ
น้ำคุบเอา
เออวันที่ไปไต่พ่อสั่ง
ครับผม
โอ้16 17 สี่คู่เท่านั้น
ครับผม
ครับ
แต่ว่า
ของเพิ่นมีตัวเน้นบ่พ่อ
บ่มันบ่เน้นให้แหมมันบอกว่า
อืม
มีแต่ว่าให้เล่นเลย16ครับ
ครับ เอานะครับ สี่คู่เท่านั้น
ครับผม
อันนี้เพื่อนฝากมานะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ตัวใดพอสั่ง
ก็มี16 17 26 27ครับผม
ครับ เอาสี่คู่ท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับ
ตรงของผมอยู่หางเดียว
ตรงของพอสั่งคือ27
ครับผม
นะครับผม งวดนี้ถือว่างวดแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเฮายังท่านได้เห็นยังท่านได้ฮู้ว่าแม่นบ่
ครับผม ครับ
เบิ่งไว้ก่อนนะครับ
แต่ผมเห็นแล้ว
พอสร้างเห็นแล้ว
ครับผมเจอกับมันซุงวดดวลกันซุงวด
เป็นเอง
บางหนึ่งมันก็ได้15คือกัน
บางหนึ่งกับ15
ครับของมัน 15ของมัน15ของผม
ตรงกันที่15
51
51
พอสร้างมานะครับเพราะว่าพอสร้างนี่เพิ่นเห็นกันเพิ่นได้คุยกัน
ครับผม
นะครับงวดที่แล้วของเพิ่น15ของพอสร้าง51
ครับผม
แต่ว่าบอท่านได้ลงให้ FC เห็น
ครับ
นะครับงวดนี้งวดแรกที่บ่าวเฒ่าลงนะครับท่านผู้ชม ถ้ามัก นะครับถ้ามักถ้าถึกใจตรงใจไปหาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
นะครับ16 17
ครับผม
26 27 4คู่
ครับ
นะครับตรงกับช่างคมคือ27อันนี้เพื่อนให้มานะครับเพื่อนพอสร้าง
ครับผม
ท่านผู้ชมถือว่าโชคดีมื้อนี้ นะครับหรือ FC จะเบิ่งไว้ก่อน
ครับผมเบิ่งไว้ก่อนก็ได้
นะครับ เบิ่งไว้ก่อนมันจะแม่นของเพื่อนบ่ นะครับถ้าแม่นงวดหน้าก็จังลุย
ครับผม
เนาะพ่อสร้าง <laughs>
ครับ เพราะว่าผมได้มาตลอดอยู่แล้ว มันฝากให้ผมลงตลอดผมบ่อยากเอาลง
บ่ได้ลงตอนเอา
ครับผม
งวดนี้ถือว่า เอา นะหาได้โชค
ครับผม
หาผู้ใดมักท่านผู้ชมหาผู้ใดมักกะหาไว้
ครับ
นะครับหาผู้ใดมักกะหาไว้4คู่เท่านั้น
ครับ
เพิ่นบ่ได้แยกมาเป็นบนเป็นล่าง
ก็สิบนล่างคือกันล่ะครับ
บนล่างคือกันกับของพ่อสร้างแต่ว่าของพ่อสร้างนี่6คู่
ครับ หกคู่ครับผม
ของเพิ่นนี่แค่4คู่
ครับ มันสิให้มาคู่เดียวล่ะผมว่ามันบินมันมิน
เอาคู่ใดล่ะเพิ่นจะให้มาคู่เดียว
มันว่า27มันว่า
27ตรงกับพ่อสร้าง
อืม
ที่ขันเพิ่นใจมาคู่เดียวคือ27
ครับผม
ถ้าคู่เดียวคือ27ท่านผู้ชม
ครับผมบ่เลยว่ามันมินเอามาสี่ตัวโลดนั่นน่ะ
เพราะว่าถ้าของเพิ่นจะได้4คู่
ครับ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเพื่อนฝากมานะครับ เพื่อนพ่อช่างนะครับ ของพ่อช่างกับชุดนี้
ครับผม
ของพ่อช่างกันนี่ครับผม เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ของพ่อช่าง เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 27 28 29 37 38 39 นะครับ พ่อช่างคมเพิ่นเน้นคักๆ คือ 38 กับ 39 ตรงกันกับเลขเพื่อนที่เพื่อนพ่อช่างเพิ่นเน้นคือ 27
ครับผม
นะครับ สามตัว 528 639 ตัวเน้นคือ 639 คือเก่า
ครับผม
พ่อช่างว่าถ้า 38 39 บ่มาอาจจะเป็น 29 เด้อท่านผู้ชมเด้อ พ่อช่างเพิ่นเน้นตัวรอง นะครับ แคปหน้าจอของพ่อช่าง อันนี้
คามาหลังวันพระอีกนะทีนะ ใกล้มื้อ
ใกล้มื้อจะมาอีกอยู่ ใกล้มื้อ
คามื้อฝันมื้อวันศีล
จ้ะ
เอานี่เลข <coughs> เพื่อนฝากมา
ครับผม
นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อช่างมั่นใจคักงวดนี่
ครับ ผมมักเด้
คือในชุดของพ่อช่างนี่มั่นใจว่าเข้าแท้
เข้าแท้แน่
ท่านผู้ชมได้ลอตเตอรี่ไปแล้วบ่
ครับ ได้แล้วครับ 38 กับ 39
ได้ 38 กับ 39
ครับผม
พ่อช่างเพิ่นได้ 38 กับ 39 ไว้แล้วท่านผู้ชม
ผมเอาแต่ตัวผมเน้น
เอานะครับ มามื้อนี้ก็ถือว่าโชคดี FC นะครับ ได้เลขเพื่อนฝากมาเพื่อนพ่อช่าง
ครับ
1617 2627 นะครับ ชนกันที่ 27
ครับ
เอาขอบคุณพ่อช่างครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณ FC พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้ได้โชคได้หมานำกันนะพ่อเนาะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ